ค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ก็ต้นแม่เขานะคะโอ้โหใบใหญ่ใบยักษ์ด้วยค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆ ใบใหญ่มากๆเลยเห็นไหมคะ นี่ก็เช่นกัน ถุงเงินนะคะเนี่ยค่ะ ออกมาใหม่เป็นถุงทองค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีสามใบนะคะ ดูลำต้นเขาใหญ่มากแข็งแรงนะคะต้นแม่เขานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ก็ลูกเขาค่ะ ลูกเขาก็ โต โตมากๆแล้วนะคะเพื่อนๆสูง เป็นสองไม้บรรทัดแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะกระถางนี้นะคะ สูงสองไม้บรรทัดเลยค่ะ แต่แยกออกมายังไม่ทันมีลูกเหมือน เหมือนกระถางนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะแยกออกมาพร้อมกัน กระถางนี้ไม่มีลูกนะคะเพื่อนๆ แต่กระถางนี้ เห็นไหมคะลูกเขา หนึ่งสอง สาม สี่ต้นนะคะเพื่อนๆสี่ต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่แม่ปานแยกออกมาได้สามสามต้นนะคะให้เพื่อนบ้านไปหนึ่งต้นก็เหลือสองต้นนี้แต่กระถางนี้ลูกเยอะค่ะ กระถางนั้นลูกไม่เยอะนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แต่กระถางนี้แม่ปานได้เอามาใหม่ ก่อนหน้านี้นะคะซื้อมาเพิ่มอีกนะคะเขาก็มีลูกเช่นกันค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆสามต้นเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะหนึ่ง สองนู่นนะสามนี่ค่ะเห็นไหมคะ ดีมากๆเลยนะคะ ต้นใหญ่ใบใหญ่ด้วยค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆ สีก็สวยลายก็ชัดเจนนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้แม่ปานก็จะพามาบำรุงต้นถุงเงินถุงทองของเรานะคะอยู่ข้างหลังแม่ปานนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเห็นไหมคะประมาณสามต้นสี่ต้นนะคะ มีแต่ต้นใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆออกลูกเต็มเลยค่ะค่ะเดี๋ยวแม่ปานจะพาไปบำรุงเลยนะคะ ว่าทำแบบไหนให้เขาออกลูกเยอะออกลูกเต็มนะคะเพื่อนๆแยกไปแล้วก็สามต้นก่อนหน้านี้นะคะก็ยังมีอีกนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ปานจะพาไปบำรุงเลยนะคะว่าทำสูตรไหนเดี๋ยวเราไปรับชมรับทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะอุปกรณ์ของเราก็จะมีแค่สองอย่างนี้นะคะ ที่แม่ปานใช้อยู่ประจำนะคะเพื่อนๆ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ฮอร์โมนไข่ค่ะ น้ำเปล่าห้าลิตรนะคะ ที่แม่ปานใช้นะคะ ค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้ประโยชน์เขาก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็บำรุงดินทำให้ดินดีทำให้ดินร่วนซุยนะคะ ตรึงไนโตรเจนลงสู่ดินปรับสภาพดินได้ดีนะคะ บำรุงลำต้นให้แข็งแรงแตกหน่อแตกกอออกมาเยอะๆนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็ไล่มดไล่แมลงในดินได้ดีด้วยเช่นกันนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะแม่ปางก็จะใช้ประจำเลยนะคะทำไว้ เยอะเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ต่อมาแม่ปางก็จะใช้ฮอร์โมนไข่นะคะ ฮอร์โมนไข่นี้ก็บำรุงให้แตกหน่อแตกกอแตกยอดแตกใบดีนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ใช้กับต้นพริกต้นมะเขือมะนาวใช้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แม่ปานก็จะเอามาบำรุงใส่กับต้นถุงเงินถุงทองของเรานะคะ ประโยชน์เขาเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ ทำไว้ใช้ได้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ดีทั้งสองอย่างเลยนะคะ กับน้ำเปล่าห้าลิตรนะคะ ค่ะแล้วเรามาลงมือผสมกันเลยนะคะ ก็จะใส่ ฮอร์โมนไข่ ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ เข้มข้นมากเลยค่ะ ใกล้จะหมดแล้วแม่ปางก็จะได้ทำไว้อีกนะคะ ฮอร์โมนไข่ค่ะ ต่อมาแม่ปางก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสี่ช้อนโต๊ะเลยนะคะ เขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวเขานะคะเพื่อนๆ แต่ใช้ดีมากๆเลยนะคะ โอ้เยอะแหละ แล้วเราก็มาคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้ใช้ได้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะเพื่อนๆ แม่ปางก็จะใช้เป็นประจำนะคะ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปค่ะ สูตรไหนเรามีสูตรไหนเราก็ใช้สูตรนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่เป็นอันตรายนะคะ ต่อพืชต้นไม้ของเราค่ะ ค่ะเพื่อนๆกระถางนี้เห็นไหมคะ ลูกดกมากเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆ แต่ใบนี้เขาเริ่มตกแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ตัดออกเดี๋ยวเขาก็ขึ้น ขึ้นหลอดใหม่นะคะ อยู่ต้นกลางนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแทงหลอดใหม่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะเขาตกแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะตัดออก ค่ะแม่ปานก็จะมาบำรุงเขานะคะดินเขาก็เป็นดินร่วนซุยนะคะเพื่อนๆแม่ปานก่อนหน้านี้ ได้เดือนได้เป็นเดือนแล้วนะคะแม่ปานก็บำรุงปุ๋ยขี้วัวนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเขาถึงได้ออกลูกออกมาเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ แต่วันนี้แม่ปานก็จะบำรุง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะลดเลยค่ะ ลดเลย หนึ่งถ้วยสองถ้วยเราก็ลดได้เลยนะคะ เห็นไหมคะดินเขาร่วนซุยมากเลยค่ะ น้ำเขาจะไหลผ่านได้สะดวกเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ค่ะกระถางนี้เช่นกันค่ะ ใบใหม่เขาออกมานะคะนี่ค่ะยังไม่กางใบหมดนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะลูกเขาก็สามต้นเลย เห็นไหมคะ ก้านเขาก็แข็งแรงนะคะ ใบก็เริ่มตกเช่นกันค่ะเดี๋ยวแม่ปางก็จะตัดออกนะคะ เราลดเลย ลดเลยค่ะ เห็นไหมคะน้ำเขาไหลผ่านสะดวกเลยนะคะเพื่อนๆ ลูกเขาก็ออกมาเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ปางก็จะได้แยกเขานะคะ ค่ะแต่กระถางนี้ยังไม่มีลูกนะคะ ก็แทงหลอดออกมาเห็นไหมคะ อีกใบหนึ่งเลยค่ะเราก็บำรุงเลยนะคะ หนึ่งถ้วยเลยหนึ่งถ้วยสองถ้วยเราก็บำรุงได้เลยนะคะ ลดเลยค่ะ ค่ะนี้ก็เป็นต้นแม่เขานะคะเพื่อนๆ โอ้ใบใหญ่มากเลยค่ะเห็นไหมคะ ใหญ่จริงๆนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะใหญ่มาก ก้านก็ใหญ่แข็งแรงนะคะ ใช้รถเลย บำรุงเลยค่ะสองถ้วยเลยนะคะ เห็นไหมคะน้ำเขาไหลผ่านสะดวกเขาก็ไหลลงมาใต้นี้เดี๋ยวแม่ปางก็จะได้ล้างถาดเขานะคะ แม่ปางก็จะล้างทุกอาทิตย์เลยนะคะเพื่อนๆ เปลี่ยนน้ำให้เขาใหม่ค่ะถาดรองเขานะคะแต่ต้นแม่เขาแม่ปานใช้ถาดรองเขานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็จะอยู่ได้นานนะคะ เพื่อนๆก็ลองนำสูตรนี้ไปทำใช้ดูนะคะ ใบเขาก็จะใหญ่ สีก็สีเขาก็จะสวยนะคะ ออกลูกออกหลานเก่งมากเลยนะคะเพื่อนๆ แตกหน่อแตกกอมาพรึบเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใช้สูตรนี้เลย ค่ะ และเราก็มาบำรุงบอนสีของเราได้เลยนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ใช้ได้เช่นกันนะคะ นี่ก็จะเป็นฮกหลงขาวค่ะ เห็นไหมคะ แตกหน่อแตกกองมาพรึบเลยค่ะ กอใหญ่มาก ใช้รดเลย แม่ปางก็จะใช้สูตรนี้ประจำนะคะ รดเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นไก่สุดสงวนนะคะ เขายุบไปแล้วเขาก็แตกหน่อออกมาอีกนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ แตกหน่อแตกกองมาอีก สองสามต้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ ใช้รดเลย หนึ่งถ้วยเลย นี่ก็เช่นกันนะคะ ปาเต้ค่ะ เขายุบแล้วเขาก็แทงหลอดขึ้นมาใหม่ เต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ จุดเขาก็จะเป็นสีบานเย็นนะคะ เพื่อนๆไม่ใช่ชมพูนะคะ สีบานเย็นสวยมาก ค่ะเพื่อนๆจ๋าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ค่ะก่อนจากกันวันนี้แม่ปางก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ